สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสะระแหน่คือเก่าเนาะครับพี่น้อง สะระแหน่อ่า แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกไหมพี่น้อง เด็ดหนึ่งแตกสามแตกสี่นะครับพี่น้อง ก็คือเด็ดไปยอดหนึ่งเนาะครับ เด็ดยอดไปปลูกกันเนาะ บัดนี้เขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้อง แตกมางามๆพี่น้องก็มาเบิ่ง อันนี้คือคือกระถางที่เด็ดไปแล้วเนาะครับพี่น้อง อันนี้คือกระถางที่เด็ดไปแล้วเนาะครับ พอเด็ดไปแล้ว เด็ดไปยอดหนึ่งเนาะครับ เด็ดไปยอดหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่งให้เบิ่งฮอยมันเด้อ คือฮอยเราเด็ดไปแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อันนี้มีหญ้า หญ้าแยมเนาะครับ เนี่ยพี่น้อง เด็ดไปแล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่จั่งซี้เห็นบ่ แตกขึ้นมาใหม่สามสี่ยอดเลยนะครับ ทุกอันเลยครับพี่น้องนี่เห็นบ่ เด็ดไปแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ อันละสองยอดสามยอด แตกขึ้นมาประจำเลยครับ เนี่ยครับ แซมกันขึ้นพี่น้องมันนั่นงามหลายเบิ่งดู แซมกันขึ้นนะครับ เนี่ยเด็ดไปยอดหนึ่งเขาแตกขึ้นมาพี่น้องเบิ่งดู เดี๋ยวสิได้เอาไป เด็ดไปส่งตลาดเพิ่นอีกแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเนาะ เบิ่งดู เนี่ยครับ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกพี่น้อง ได้อีกจักสองสามมื้อครับ จักสามมื้อ เดี๋ยวสิได้ไปส่ง อันนี้คือคือเด็ดเป็นกระถางแรกเนาะครับ เอาไปปลูกนี่แหละครับ เด็ดแล้วก็ไปปลูกนี่ เนี่ยครับ เด็ดแล้วก็ไปปลูก กระถางหนึ่งสิได้สอง สองกระถาง สองอย่างรถอะนะครับ บัดนี้ก็มาเด็ดกระถางนี่นะครับ เห็นบ่ ก็เริ่มแตกแล้วพี่น้อง เนี่ยเริ่มแตกละ เด็ดยอดหนึ่งมันสิแตกมาประมาณสองสามยอดนะครับ เนี่ยครับ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกพี่น้องเบิ่งดูนี่ เนี่ย เบิ่งมันแตกขึ้นมาจั่งซี้ครับ มีขอมันก็แตกขึ้นมาตามขอมันเนาะครับ ตามคอตามตามันเลยพี่น้องนี่ แฮ่งงามครับพี่น้อง เนี่ย เบิ่งดูพี่น้องมัน มันขึ้นมาพุ่น เต็มอยู่ อันนี้เราก็ใส่ขี้งัวเมื่อวานนี่ครับ นี่ ขี้งัวเป็นก้อนอยู่ ใส่เป็นก้อนจั่งซี้ล่ะ เนี่ยครับ ใส่ขี้งัวเมื่อวาน เนี่ยจั่งซี้มันแตกขึ้นมาเบิ่งดูพี่น้อง เพี้ย เดี๋ยวก็ได้เก็บอีกแล้วล่ะ อันนี้ก็เด็ดอันล่าสุดนะครับพี่น้อง เด็ดล่าสุดเลย เพี้ย เบิ่งสิดูพี่น้อง พอเด็ดไปแล้วก็แตกขึ้นมาจั่งซี้ แตกขึ้นมานำลำนำตามันสิแหมพี่น้อง นำข้อ ครับ นำข้อมัน ข้อหลายแฮ่งแตกหลายพี่น้อง เนี่ยเบิ่งแต่ตา พวด เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยก็ดำปึ๊ดอีกแล้วพี่น้องมึงดู เอ้ย ลง หมานี่ก็มึนมึนพี่น้อง เนี่ยพอเราเด็ดไปแล้วมันก็แตกจั่งซี้ครับ เห็นบ่ จั่งซี้ เด็ดไปยอดหนึ่งมันก็แตกขึ้นมาจั่งซี้ครับ นี่ เด็ดหนึ่งได้สองได้สามครับ ก็เกิดตาใหม่เนาะ เด็ดแล้วก็ไปใส่กระถางนี่ครับ นี่เห็นบ่ กระถางนี่ที่ปลูกไว้ก็กำลังงาม เนี่ยครับ กำลังสวย อันนี้คือที่ปลูกใหม่เนาะพี่น้อง พูดอันหนึ่งที่ปลูกใหม่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง ปลูกใหม่คือกันนี่เห็นบ่ กำลังงามครับพี่น้อง เนี่ยกำลังงาม นี่คือสะระแหน่ผักบ้านๆเราเนาะ ผักประจำ ผักประจำคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เนี่ย กำลังจะขยายเห็นบ่ครับนี่ อันนี้ก็เด็ด เนี่ยก็มาใส่นี่ครับ ก็มาขยายเนี่ย เนี่ยครับ ขยายไป อันนี้ซุ่มขยายก่อนนะครับพี่น้อง เนี่ยซุ่มปลูกก่อน ปลูกก่อนเนี่ยกำลังสิงามครับ เนี่ยเห็นบ่ เขาแตกออกมานะครับพี่น้องดู เนี่ยครับ แตกออกมากำลังงาม อืม เดี๋ยวก็สิเด็ด เดี๋ยวพอเดี๋ยวก็สิเด็ดรวมๆกันไปแหละครับ ให้ไปให้ลูกค้า เนี่ยครับ สามสี่กระถางนี่เฮ็ดก่อนเนาะ เฮ้ย กำลังสวยงามเลย สะระแหน่ผักพื้นบ้านนะครับ อันนี้ปลูกไอ้ผักชี ผักชีฝรั่งนะครับพี่น้อง เอาตอนมาปลูก ลองเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ นี่ครับที่ปลูกใหม่มันก็ประมาณนี้ อันนี้ปลูกก่อน ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ปลูกพร้อมกันนะครับพี่น้อง สิเป็นรุ่นๆเป็นชุดๆอยู่ เนี่ยครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ มันมันก็งาม สวยดีอ่ะ เห็นบ่ มันแตกยอดขึ้นมาครับพี่น้อง เนี่ย ถ้าเต็ดเด็ดยอดออกไปอีกนี่แฮ่งสิแตกขึ้นมาคักเด้อครับ เนี่ยพอพอเราเด็ดนี่บ่ครับ พอเราเด็ดนี่เนาะ ยอดที่เหลือมันก็สิแตกขึ้นมานี่ครับ เห็นบ่ เนี่ยผู้ซุมนี่พร้อมที่สิขึ้นมาเลยครับ พร้อมสิขึ้นมาแทนนะ น้ำก็หดแต่ยามมื้อแลงนะครับหดแต่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเราก็บ่ได้หด รดแต่ตอนเย็นนะครับ รดก็รดบ่หลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวรากเขาสิเน่า เอาพอประมาณ บ่ต้องแฉะมาก เนี่ยสำหรับสะระแหน่นะครับ เด็ดหนึ่งแตกถึงสามถึงสี่เนาะ นี่ก็เฮ็ดเป็นสวนเอายางรถเข้ามาใส่นะครับพี่น้อง ยางรถแล้วก็ถ้ากะละมังแตกเนาะ กะละมังแตกอย่าทิ้งนะครับ เอามาใส่เนี่ยครับ ผักชีฝรั่งนี่ลองเบิ่งซื่อดอกครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ คือเอาต้นมันมาปลูกเนาะ ก็เป็นตาคืออยู่เดะล่ะครับพี่น้องเห็นบ่ มันติดอยู่ แต่ว่าสิติดแบบใดนั้นต้องรอดูตอนต่อไปนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ล่ะครับ ทิวนั่นก็สิเป็นข้าว ข้าวกำลังสิตั้งท้องแล้วมั้งครับพี่น้อง ข้าวกำลังจะตั้งท้องไม่ได้ตั้งใจปลูกนะเนี่ย มันเกิดกะว่าสิปรุงดินไว้นะครับกะว่าสิปรุงดินแล้ว พอดีไปเอาขี้ไก่มาเนาะ ขี้ไก่เพิ่นให้เขากินข้าวเปลือกเนาะ มันก็เลยเหี่ยลงมั้ง พอเอามาปลูกก็คือจั่งเกิดก็เลยปล่อยเขาครับ เลยปล่อยเขาขึ้นเลย ก็ดูสวย ดูสวยดี เนี่ยครับ หกตะกร้านะครับ ปลูกไว้หกตะกร้า ลองเบิ่งว่าเขาสิออกรวงบ่ ปกติก็รดน้ำเช้าเย็นล่ะครับ เดี๋ยวสิรดอีกให้เขาอยู่ ถ้าบ่รดยามมื้อเช้าเขาสิเหี่ยว เพราะว่าตะกร้าเขาบ่ได้เก็บน้ำนะครับ ว่าอีกอย่างหนึ่งข้าวเขาก็มักแช่น้ำเนาะ แต่เราบ่ได้แช่น้ำเขาก็เลยรดเช้ารดเย็นสำหรับข้าว มันเป็นข้าวหอมครับพี่น้อง ข้าวหอมเป็นโซนใบเขานี่หอมหอม นี่ล่ะ ก็ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้ เนี่ยซุมนี้ปลูกใหม่ กระถางนี่เอามาใหม่ ปลูก ปลูกใหม่ก็กำลังติดครับพี่น้องเห็นบ่กำลังติดกำลังฟื้น ติดมานี่ก็สิงามแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ทันได้ใส่ฝุ่นดอก เพราะว่าเพิ่งปลูก เพิ่งปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ใส่ฝุ่นเลยอีกสักสิบวันหรือสิบห้าวันถึงจะใส่ฝุ่น เนี่ยครับ ติดอยู่ดอกครับพี่น้องเห็นบ่ แดดขามันคักโพดครับพี่น้อง ยามเว็นร้อนร้อน ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวแต่ว่าถ้ามีกระถางก็สิขยายอีกต่อไปอยู่ ถ้ามีกระถางก็สิขยายไปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีกระถางก็สิหามาเนาะ อันนี้ก็ลองเอาต้นนั้นมาปลูกเบิ่งคือกันพี่น้องเห็นบ่ ดูเหมือนจะติดเนาะ เนี่ยต้องรอดูตอนต่อไปว่ามันจะติดหรือเปล่า อันนี้ผักขึ้นช่ายบ่ ขึ้นช่าย นี่แหละครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง รอบแรกอะ ปลูกรอบแรกอะ เออ ได้ ได้ขยายต้นพันธุ์ต่อเนาะ เนี่ยปลูกสี่กระถางนั่นครับ สี่กระถางนี่ล่ะ ก็ได้ขยายต้นพันธุ์ไปพู้นล่ะครับ ก็สิขยายมาเพี้ย เออ ขยายได้สิบกว่า ยี่สิบพู้นล่ะ ยี่สิบกระถางพู้นล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ยี่สิบกระถาง ปลูกสี่กระถาง ขยายได้ยี่สิบกระถางเนาะครับพี่น้อง ก็โอเคอยู่เนาะ ถ้ามีกระถางก็สิขยายต่อ ดู สวย เด็ดหนึ่งได้ถึงสามถึงสี่นะครับพี่น้องก็ฝากคลิปสะระแหน่ไว้นำแน่เนาะครับพี่น้อง สวนใดบ้านใด บ้านใดบ่ทันมีก็ฟ้าวปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินนี่บ่ได้ซื้อเขาเนาะ แต่เหลือเราก็เอาไปขาย มีผู้มาขอเราก็แบ่งปันกันไปครับพี่น้อง บ่จำเป็นว่าสิต้องไปขาย มีก็แบ่งปันกันไปกิน นี่นะครับ สำหรับคลิป อ่า สะระแหน่ก็ฝากพี่ฝากน้องเราไว้นำแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันเด้อพี่น้อง ฝากคลิปสะระแหน่สวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ